ที่ผ่านไปนะ ก็ เป็นการฟังเสียงสติร่วมกัน นี้อยากให้ดูว่าตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นนะ ความคิดนิ่งเงียบไป จิตใจมีความสงบอยู่แค่ไหนนะ เดี๋ยวเราหลับตา แล้วก็ดูกันต่อนะครับพิจารณาว่าจิตแบบนี้ที่มีความรู้สึกว่าตั้งมั่นอยู่ได้เองคงที่อยู่ได้เอง มีความรู้สึกว่าความคิด ไม่เข้ามาในหัว นะมีความรู้สึกว่า ใจของเราทั้งดวงมีความสว่าง มีความพร้อมที่จะรับรู้ แบบสบายๆ เป็นไปเอง อย่างนี้นะ คือจะมีปิติมีความชุ่มฉ่ำมากหรือน้อยก็ตามไม่สำคัญเท่าตรงที่เรามีความพร้อมรู้ ตามจริง การพร้อมรู้ตามจริงของจิตเนี่ยไม่ใช่โอกาสที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆและถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นแล้ว เราก็ควรจะ ทำใจไว้เหมือนกับน้ำขึ้นให้รีบตัก ดูไปที่ใจของตัวเองตอนนี้ก่อนเลย ที่มีความตั้งมั่นที่มีความสงัดเงียบจากความคิด หน้าตามันเป็นยังไง มันมีความค้างอยู่ของมันเอง มันมีความรู้อยู่ของมันเอง ถ้าหากว่า เราเห็นนะว่าความรู้อยู่เอง ความตั้งอยู่เองของมันเนี่ยเป็นเพียงจิตดวงหนึ่ง ที่แตกต่างไปจากเมื่อครู่นี้ก่อนนั่งสมาธิเนี่ยมันมีความฟุ้งซ่านมันมีอาการคิดคิดนึกนึกอยู่ตอนนี้แตกต่างไปแล้ว กลายเป็นนิ่งกลายเป็นเงียบจากความคิดสงัดจากความคิด พระพุทธเจ้าให้ดูในอานาปานสติสูตรเนี่ย นะว่า จิตที่มีความตั้งมั่นจิตที่มีปิติอยู่เนี่ย มันจะเงียบเสียงความคิด มันจะไม่มีอาการที่ปรุงแต่ง คิดโน่นคิดนี่กระโดดไปเรื่องโน้นเรื่องนี้คือพูดง่ายๆว่าจิตตสังขารมันระงับลง และการระงับลงของของจิตแบบนี้เนี่ยมันก็แค่เป็นธรรมชาติเป็นภาวะหนึ่ง นี่อย่างตอนนี้เนี่ยนะ มันก็เป็นแค่จิตดวงหนึ่งในพันดวง ที่ มีความโน้มเอียงจะนิ่งเงียบสว่างเย็นเหมือนเหมือนกัน แล้วมันต่างกันตรงไหน ถ้าเราดูแค่ว่า ใจนะที่กำลังนิ่งที่กำลังรู้อยู่เนี่ยเป็นแค่จิตดวงหนึ่ง ทั้งในแง่ของการเทียบกับตัวเองเมื่อกี้คิดคิดนึกนึกตอนนี้กลายเป็นนิ่งเงียบ แล้วก็ในแง่ของการเปรียบเทียบว่า จิตที่เงียบนิ่งเงียบจากความคิดนี้เป็นเพียงหนึ่งในพันดวงที่กำลังร่วมกันทำสมาธิ เราก็จะเห็นว่า นี่เป็นแค่ธรรมชาติหนึ่ง เป็นจิตดวงหนึ่ง ที่จะต้องแตกดับไป เดี๋ยวมันก็กลับมาฟุ้งซ่านใหม่ เดี๋ยวมันก็กลับมาคิดคิดนึกนึกใหม่ อาการของใจ ที่มันต่างไปเรื่อยๆ แล้วเราเห็นว่านี่เป็นแค่จิตดวงหนึ่ง จะทำให้เรารู้สึกว่าจิตนี้ไม่ใช่เรา จิตนี้ไม่ใช่ตัวใคร มันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย อย่างเช่น เมื่อเป็นสมาธิ เมื่อมีความนิ่ง เมื่อมีความเงียบจากเสียงคิดในหัว ก็เพราะว่าเราทำสมาธิ เมื่อเลิกทำสมาธิมันก็กลับมาฟุ้งใหม่ กลับมายุ่งใหม่ จิตที่ มัน เลิกฟุ้งซ่านไปแล้ว หายไปแล้วเนี่ย ตอนนี้กลายมาเป็นจิตที่นิ่งเงียบนะ จิตที่นิ่งเงียบนี้ก็จะไม่มีความเสียดาย จิตที่ ฟุ้งซ่านมันหายไป แต่เดี๋ยวพอจิตที่นิ่งเงียบนี้ มันเสื่อมลงกลายเป็นคิดคิดนึกนึกกลายเป็นฟุ้งซ่านใหม่ เราก็จะได้ไม่ต้องเสียดายมัน เพราะเห็นมันเป็นแค่จิตดวงหนึ่ง ไม่ใช่รางวัล ไม่ใช่เป้าหมาย ไม่ใช่ เส้นชัยนะ เรายังมาไม่ถึงเส้นชัยนะ การทำสมาธิสำเร็จเนี่ย เป็นเพียงแค่การยกตัวเองขึ้นสู่ทาง ที่พร้อมจะไปสู่เส้นชัย เส้นชัยจริงๆเนี่ย ก็คือการมีปัญญาแบบพุทธ พร้อมที่จะทิ้ง อุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นว่าจิตนี้เป็นเรา จิตนี้เป็นตัวเรา ที่แท้มันเป็นแค่จิตดวงหนึ่ง เนี่ย จากจิตฟุ้งซ่านกลายเป็นจิตที่เป็นสมาธิ นะจิตที่เป็นสมาธิเนี่ยก็เป็นเพียงหนึ่งในจิต นับพันดวงที่กำลัง ร่วมกันนั่งสมาธิเข้าสมาธิอยู่ มันไม่ได้มีความเป็นบุคคล ที่จิตนี้ จิตเนี้ยว่างๆอยู่ รู้อยู่ แล้วก็ปราศจากมโนภาพ หน้าตาบุคคลตัวตนของใคร มันมีแค่ความรู้สึกว่าใจมันเปิดเปิด ใจมันสว่างสว่าง ใจมันนิ่งนิ่ง มีความรู้สึกอยู่แค่นั้น นะ ว่าเนี่ยจิตหน้าตาเป็นแบบนี้ เวลาพระพุทธเจ้าท่านให้ดูในอานาปานสติสูตรเนี่ยนะ ท่านให้ดูอย่างนี้แหละว่า จิตที่ตั้งมั่นเป็นจิตชนิดหนึ่ง ไม่ได้มีค่า ไม่ได้มีความหมายอะไรมากกว่าจิตอื่นๆ ที่ย่อยยับอับปางไปแล้ว ล่วงลับดับหายไปแล้ว จิตที่เป็นสมาธินี้ในที่สุดมันก็ต้องล่วงลับดับหายไปเช่นกัน อ่ะถ้า หลับตาอยู่ลืมตาขึ้นมานะ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เป็นส่วนของความเข้าใจ ที่ มันมีความหมายยิ่งกว่า การเข้าสมาธิจำไว้นะความเข้าใจที่ถูกต้องที่เป็นสัมมาทิฏฐิมีความสำคัญกว่าสมาธิ เพราะว่าความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยมันจะทำให้สมาธินะเจริญต่อไปในแบบที่เป็นปัญญา นะมันมีอยู่จุดหนึ่งที่ใน ในอานาปานสติสูตรนะในหมวดจิตที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า นะเราจะเป็นผู้รู้จิตคือพูดง่ายๆว่าพอมีความนิ่งมีความเงียบแล้วเนี่ยนะจิตก็ปรากฏ มันเหลือแต่จิตเนี่ยนะถ้าความคิดหายไปเนี่ยมันเหลือแต่จิต มันเหลือแต่การรับรู้ไม่มีอาการคิดคิดนึกนึกฟุ้งซ่านไป นะแล้วถ้าเราทำให้จิตเนี่ยมีความร่าเริงนะพูดง่ายๆว่ามีความพร้อมยิ้มมีความรู้สึกสบายมีความรู้สึกว่านะมีกำลังวังชาเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้จิตอยู่ในสมาธิ นะมากพอที่จะเกิดความคงค้างอยู่เองหรือที่เรียกว่ามีความตั้งมั่นของจิต นะ ตรงที่มีความตั้งมั่นของจิตเนี่ยมันพร้อมที่จะพิจารณาธรรม พิจารณา สิ่งที่เป็นภาวะของมันเองเนี่ยนะว่าเออถ้าเรา เห็นว่าจิตไม่ใช่ ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่ใคร เป็นแค่จิตดวงหนึ่งในจิตอีกหลายๆดวงนะที่ล่วงลับดับไปแล้วหรือว่าเป็นหนึ่งในจิตที่มันนิ่งๆร่วมกับจิตอีกเป็นพันๆดวงเนี่ยนะ มันก็จะเกิดความรู้สึกว่านี่ไม่ใช่จิตของเรานี่เป็นแค่ธรรมชาติรับรู้เป็นธาตุรู้นะเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลนะที่สามารถรู้สิ่งอื่นได้รู้วัตถุอื่นได้ แล้วก็รู้ตัวเองได้ด้วย พอเราเห็นอย่างนี้ ได้ความรู้อย่างนี้นี่แหละเรียกว่าเป็นการเห็นแบบพุทธเราเอาสมาธิที่เกิดขึ้นมาใช้ประโยชน์ในในทางพุทธแล้วในทางที่จะทำให้เกิด สติเจริญขึ้นวิปัสสนาเจริญขึ้นแล้ว นะ จิตที่มีความตั้งมั่น ไร้มโนภาพ นะคือการ มีความตั้งมั่นแบบพร้อมที่จะเห็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นจิต หนึ่งนะเป็นจิตดวงหนึ่งในจิตอีกหลายๆดวง ทั้งเมื่อเทียบกับ จิตของตัวเองที่ ผ่านไปแล้วในอดีตแล้วก็เทียบกับจิตอื่นๆที่กำลังตั้งอยู่ในโลกนี้นะในโลกนี้เนี่ยเต็มไปด้วยจิตที่ฟุ้งซ่านเต็มไปด้วยจิตที่มีความ วุ่นวายยุ่งเหยิง หายาก นะเป็นโอกาสที่ยากที่จะได้เจอกับจิตที่มีความนิ่งที่มีความเงียบสงัดจากความคิด แต่ว่าเราได้มา นั่งสมาธิร่วมกันแล้วก็เกิดประสบการณ์ร่วมกันว่านะจิตหลายๆดวงพอมีความนิ่งเงียบ เหมือนเหมือนกันนะครับแล้วมีความระลึกมีสติ มองว่าจิตนี้เป็นแค่หนึ่ง ในอีก นับพันดวง นะไม่ได้มีความ มีราคา มากไปกว่ากันหรือว่าด้อยไปกว่ากัน มันเป็นแค่ธรรมชาติเดียวกัน ในตรงนี้แหละที่ เราจะเริ่มเกิดพุทธิปัญญานะอ่ะผมขอช่วยทำโพลหน่อยนะ ผม ตั้งโพลแล้วนะครับ ขอถามแค่ว่าจิตคุณณขณะนี้นะ อย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่สี่ข้อให้เลือกนะครับฟุ้งซ่าน หรือว่านิ่งๆเฉยๆหรือว่านิ่งเงียบรู้ชัด นะพูดง่ายๆเป็นสมาธินะครับหรือข้อสุดท้ายคือนิ่งเงียบรู้ชัดแล้วก็มีความชุ่มเย็น จะชุ่มเย็นแบบน้อยๆส่วนใดส่วนหนึ่งหรือว่าชุ่มเย็นทั้งตัวก็ตามเนี่ยถือว่าเข้าข่ายตัวเลือกข้อที่สี่นะครับ อันนี้จะเป็น ความเข้าใจร่วมกัน ใน อีกระดับหนึ่งเลยนะที่ เดี๋ยวเราจะ มาดูกันนะว่าผลออกมาเป็นยังไงขอความร่วมมือนะครับช่วย ช่วย คลิกโพลหน่อยผมก็ไม่เคยคลิกโพลนะ เอ่อเข้าใจว่าน่าจะ แค่แค่คลิกอ่ะไอตัวไอตัวคำถามอ่ะแล้วมันก็จะมีตัวเลือกขึ้นมาให้ นะ เอ่อผมเข้าใจไม่ผิดใช่ไหมแอดมิน อ่า เดี๋ยว เรามา ดูด้วยกันนะครับว่า ผลออกมาเป็นอย่างไรนะ จริงๆแล้ว สิ่งที่ ต้องการเหนืออื่นใดเลยก็คือความนิ่งเงียบสงัดจากความคิดนะครับแล้วก็มีความพร้อมที่จะรู้คุณสังเกตไหมเวลาที่จิตนิ่งเงียบแล้วก็ไม่มีความคิดเนี่ยนะเวลารู้สึกถึงความเป็นกายรู้สึกถึงลมหายใจเนี่ยมันจะเหมือนห่างๆเหมือนจะเป็นญาติห่างๆกันนะไม่เกี่ยวข้องกันโดยตรงไม่ใช่ตัวเดียวกัน อันนั้นสำคัญมากนะมันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะสามารถระลึกรู้ได้ว่ากายนี้ นะเป็นเพียงสิ่งถูกรู้ ไม่ใช่ กายนี้ไม่ใช่จิต นะนี่สำคัญมากเมื่อเรามีความสามารถที่จะรู้ได้อย่างนี้นะว่ากายมันเป็นคนละอันกันกับจิต สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเป็นผลลัพธ์ก็คือ เราจะเห็นว่ากายเนี่ยแสดงความไม่เที่ยงได้อย่างง่ายดาย นะคือไม่สนใจ ว่าจะเอาอะไรให้มัน ออยู่ยั้งค้ำฟ้านะ ถ้ากายปรากฏโดยความเป็นของไม่เที่ยงจิตก็แค่รับรู้ตามจริงว่าเป็นเป็นของไม่เที่ยง นะไม่ไม่ใช่ของเรา ไม่รู้สึกว่า ต้องหวงไว้เป็นสมบัติของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะไอ้ไอ้ความที่เราสามารถเห็น ว่ามันไม่ใช่เราหรือว่าเป็นต่างหากจากจิตได้เนี่ยมันสำคัญก็เพราะอย่างนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราทำสมาธิ แล้วเกิดความรู้สึกว่า ระหว่างวัน มันนึกถึงความสุขมันนึกถึงความชุ่มเย็น ที่เกิดขึ้นในสมาธิขึ้นมาเองนะนึกถึงแล้วก็อยากทำสมาธิอันเนี้ย มันแสดงให้เห็นนะครับว่า สมาธิของเรามาถึงจุดที่จะเกิดฉันทะหรือเกิดความพึงพอใจ ที่จะได้ทำสมาธิอีก ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็น เส้นทางที่ทำให้คุณเนี่ย นะกลับย้อนกลับมาทำสมาธิบ่อยขึ้น แล้วก็ถ้าคุณทำสมาธิแบบพุทธได้ มันแปลว่าเส้นทางชีวิตของคุณนะที่เหลือเนี่ยก็ จะค่อยๆมีสติเจริญขึ้นมีวิปัสสนาเจริญขึ้นจนกระทั่งเนี่ยสามารถละเหตุละปัจจัยให้เกิดทุกข์ละเหตุละปัจจัยนะทำทางในสังสารวัฏให้สั้นลงทำทางทุกข์ให้หดสั้นเข้า เอาผลผลพลผลโพลนะที่ออกมาเบื้องต้นนะครับ คือตอนนี้อาจจะยัง เดี๋ยวเดี๋ยวจะรอไปเรื่อยๆเพราะว่าโพลเนี่ยมันอัปเดตได้เรื่อยๆนะฮะ อันนี้เอามาให้ดูเบื้องต้นก่อนว่า ที่ที่คลิกกันมาแล้วนะครับ ฟุ้งซ่าน แปดเปอร์เซ็นต์ นะนิ่งๆเฉยๆ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ นิ่งเงียบรู้ชัด สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ จริงๆแล้วคือเป้าของวันนี้ที่แท้จริงนะเพราะอย่างที่ผมเขียนไปใน status เมื่อวานนะครับว่า คือรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะจากกลุ่มตัวอย่างกลุ่มเล็กเนี่ยว่า ส่วนใหญ่ไปกันได้ถึงภาวะที่ความคิดสงัดลง ในหัวเนี่ยเหมือนไม่มีความคิดอยู่เลยนะมีแต่ตัวว่างๆเปล่าๆซึ่งไอ้ตัวว่างๆเปล่าๆเนี่ยก็คือจิต ที่มันมีความเบามีความไม่ฟุ้งซ่านมีความเป็นสมาธิมีความสามารถตั้งอยู่ได้เอง อันนั้นแหละคือภาวะพร้อมรู้สภาวะทางกายทางใจนะทีนี้ไอ้อีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่านิ่งเงียบรู้ชัดแล้วก็ชุ่มเย็นด้วยนะคืออันนี้ผมจะไม่สนใจมาแจกแจกแจงละเอียดลงไปอีกนะครับว่าชุ่มเย็นในแบบที่คุณรู้สึกถึงพลังที่มีความ หฤหันในสมาธินะหรือว่ามีปิติ ใหญ่แค่ไหนนะครับเอาเป็นว่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี้หนึ่งในสี่โดยประมาณ นะ ถึงอุปจารสมาธิ แต่คือ อันนี้เป็นแค่ ผลโพลแบบหยาบๆไม่ใช่เครื่องรับประกันไม่ใช่เครื่องยืนยันนะคืออย่างถ้าอยู่เป็นกลุ่มทดลองกลุ่มเล็กเนี่ยผมติดตามได้แบบเป็นคนๆนะแล้วก็จะรู้เลยว่าถึงจริงหรือไม่จริงนะแต่ว่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นไปได้ที่จะถึงอุปจารสมาธิแล้วแต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม ขอให้สังเกตว่าณขณะนี้เวลาที่ระลึกรู้นะครับระลึกรู้ว่า กายกำลังนั่งอยู่ ขอตั้งหลังตรงเนี่ยมันจะมีความรู้สึกห่างๆกันมีความห่างเหินกัน มีความรู้สึกว่ากายนั่งให้ดูส่วนจิตเนี่ยเป็นผู้ดู ไม่ได้เกาะกันเป็นก้อนเดียวกัน เหมือนก่อนนั่งสมาธิ ตรงนี้สำคัญที่สุดนะถึงแม้ท่านที่อยู่ใน แปดเปอร์เซ็นต์ ที่ฟุ้งซ่านหรือว่านิ่งๆเฉยๆก็ตามนะถ้าหากว่าพิจารณานะครับณขณะนี้นะ ว่าจิตของเรา มันมีความสามารถที่จะรู้เพิ่มขึ้น รู้ว่ากายนี้ นะเป็นสิ่งถูกรู้เป็นสิ่งถูกดู นะเป็นเพียงภาวะหยาบๆส่วนจิตนะเป็นภาวะผู้ดูเป็นภาวะผู้รู้เป็นภาวะผู้เห็นเป็นภาวะที่แยกเป็นต่างหากจากสภาวะหยาบๆมีความละเอียดกว่ากันอันนี้คือถือว่าได้เป้า เพราะว่า เราจะทำสมาธิไม่ใช่เพื่อความนิ่งนะแต่เพื่อความรู้ เพื่อความมีเพื่อการมีความสามารถรู้ว่า เราจะดูอะไร เอาสมาธิมาใช้ทำอะไร อ่ะ เดี๋ยว แอดมินคงอัปเดตโพลมาเรื่อยๆนะครับ แต่ก็คงจะประมาณนี้แหละ ซึ่ง ถือว่าสำหรับความคาดหวังของผมนะ คือที่ที่ คืนสำหรับคืนนี้เนี่ย จริงๆแล้วเอาแค่สงัดจากความคิดนะ อยู่ในทิศทางที่กำลังจะคืบหน้าเข้าไปสู่อุปจารสมาธิได้ นะ มีความชุ่มเย็นได้ ทำไมต้องชุ่มเย็นเพื่อที่จะให้มีเครื่องหล่อเลี้ยงตัวรู้ให้มันตั้งอยู่นานๆ เพราะตัวปิติสุขเนี่ยนะ มันจะทำให้ใจของเราเนี่ยไม่คิดไปในทางบันเทิงแบบโลกโลก ไม่คิดไปในทางหยาบๆที่มันเป็นอกุศลธรรม ตรงนี้นะพระพุทธเจ้าแจกแจงไว้นะครับ ความสำคัญของ อุปจารสมาธิหรือว่าความสำคัญขององค์ฌานข้อที่ว่าด้วยปิติและสุขเนี่ยนะ คือมันไม่เอาไอ้ความบันเทิงแบบโลกโลก มันเอาความบันเทิงในทางธรรมแทนนะ มันเห็นจากประสบการณ์ตรงที่ประจักษ์แล้วว่ามีความประณีตกว่า มีความละเอียดสุขุมกว่า มีความน่าพึงพอใจมากกว่านะ